ใครที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจแต่ว่ายังไม่รู้จะทำอะไรดีจะขายอะไรดีนะครับเดี๋ยววันนี้มีไอเดียมาฝากเดี๋ยววันนี้เอา เจ็ดกลุ่มตลาดอมตะที่คนซื้อตลอดกาลมาแชร์ให้ฟังแล้วกันเนาะที่มันเป็นสินค้าแบบเป็นเทรนด์นะนะไม่ใช่เป็นแบบแฟชั่นอะที่มามาหายหายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอ่าเลือกกันให้ดีนิดนึงนะครับก็แบ่งเป็นหมวดให้วันนี้มาแชร์ให้ฟังแต่ว่าถ้าใครอยากอ่านเป็นบล็อกแบบนี้นะไปติดตามที่ Facebook ได้นะครับก่อนจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเลยแน่นอนว่าเราก็ต้องดูก่อนว่าความต้องการของตลาดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าตลาดหรือผู้คนเนี่ยต้องการหรือเปล่าแล้วเป็นคนจำนวนปริมาณไหนเป็นใครบ้างเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจะขายอะไรให้ใครแล้วสินค้าของเราเนี่ยมันไปแก้ปัญหาอะไรให้เขาบ้างนะครับอันนี้ก็สำคัญนะลองคิดดูก่อนแล้วก็ดูว่าแบบเฮ้ยมันเป็นตลาดที่เราแบบถนัดไหมอย่างนี้นะครับอ่ะตลาดกลุ่มแรกเลยนะครับก็เป็นตลาดกลุ่ม health นะครับไม่พ้นเรื่องนี้เลยตลาดสุขภาพเนาะก็อ่าไม่พูดถึงแบบข้อมูลเชิงวิชาการแล้วกันไม่ค่อยเก่งเนาะไม่ชอบเท่าไหร่ก็แต่เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับชีวิตคนไปตลอดนะครับเพราะฉะนั้นตลาดกลุ่มสุขภาพเนี่ยสินค้าสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้มันก็วิวัฒนาการไปเยอะมากเลยเนาะซึ่งมันก็มี หลายหลากหลายให้เลือกมากนะครับมีเยอะมากแต่ว่าแนะนำว่าให้เลือกเป็นตลาดที่เป็นตลาดคุณภาพนะครับไม่ใช่ตลาดที่เป็นของถูกแล้วคนหั่นราคาแข่งกันตัดราคากันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวก็จะอยู่ได้แบบไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่มามาหายหายเนาะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบบริการด้านสุขภาพเรื่องอาหารเสริมเรื่องการลดน้ำหนักการออกกำลังกายหรือว่าอะไรพวกนี้ใครก็อยากมีสุขภาพดีใช่ป่ะอยากมีรูปร่างที่ดีด้วยเออทั้งนั้นแหละนะครับแล้วก็สินค้ากลุ่มที่สองก็จะเป็นสินค้ากลุ่ม beauty หรือว่าความงามนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพวกสกินแคร์หรือเมคอัพหรือว่าของอะไรที่ประดับตัวประดับหน้าอะไรอย่างเงี้ยให้คนรู้สึกว่าเออมันเพิ่มแบบความมั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยเนาะคือบางคนอาจจะมีปัญหาผิวหรือปัญหาอะไรอย่างงี้ด้วยมีอยู่แล้วนะครับยังไงก็คนก็จะมีตลอดไปเด็กที่เกิดใหม่มาอีกสิบปีข้างหน้าก็ต้องมีปัญหาผิวกันอยู่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นตลาดพวกนี้มันจะไม่ตันนะครับมันไปคู่กันด้วยนะ health กับ beauty อ่ะเออสองตลาดนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใหญ่นะครับกลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มสินค้าที่เป็นของใช้ส่วนตัวบางทีเราอาจจะมองข้ามไปเนาะพวก personal care อะไรพวกนี้ที่เป็นแบบสบู่แชมพูยาสีฟันหรือว่าอะไรเงี้ยเฮ้ยเราเรามองข้ามไปป่ะใช่ป่ะว่าเฮ้ยต้องกินต้องใช้นะทุกวันน่ะบางทีแบบเออเรามองข้ามว่าแบบเออ ยาสีฟันทุกคนทุกบ้านทุกคนที่มีฟันต้องใช้ต้องแปรงฟันทุกวันเช้าเย็นเออบางคนแปรงกลางวันด้วยอย่างเงี้ยหรือสบู่สบู่เหลวอะไรพวกเนี้ยคนต้องใช้ตลอดไป <laughs> เพราะฉะนั้นมันจะขายได้ตลอดทำตลาดได้ตลอดนะครับแล้วก็กลุ่มที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มของใช้ภายในบ้านหรือว่าเรียกว่าเป็นแบบโฮมแคร์แล้วกันเนาะของใช้ภายในบ้านมีอะไรบ้างอ่าสำหรับส่วนตัวเราเป็นคนไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเอง <laughs> ยอมรับเป็นอ่ามีแม่บ้านเนาะแล้วก็ อ่าก็เป็นพวกเท่าที่รู้ก็จะเป็นพวกแบบน้ำยาล้างจานใช่ป่ะน้ำยาซักผ้าผงซักฟอกหรือว่าน้ำยาทำความสะอาดหรืออะไรต่างๆพวกสเปรย์ดับกลิ่นหรือของใช้อะไรภายในบ้านเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่คนต้องใช้อยู่แล้วเนาะอยู่คอนโดก็ต้องใช้นะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีบ้านอยู่อาจจะไม่ได้ใช้นะ <laughs> เอออันนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ ขายได้ตลอดอืมกลุ่มที่ห้าก็จะเป็นกลุ่มของเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีก็ อะไรบ้างอ่ะก็คือพวกสิ่งประดิษฐ์หรือว่านวัตกรรมอ่ะซึ่งมันถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์อะไรแก้ปัญหาความขี้เกียจของเราใช่ป่ะ <laughs> เช่นอะไรบ้างอ่ะเครื่องกรองน้ำอย่างเงี้ยเออแก้ปัญหาความก็ขี้เกียจขับรถไปตัวแหบแบกแบกน้ำหรือว่าไปหิ้วน้ำแพ็คขึ้นมาบนห้องหรือว่าต้องลงไปกดน้ำแล้วก็บางตู้ <laughs> เมื่อก่อนเขาเคยบอกว่าอะไรนะมันมีตัวอะไรออกมา <laughs> มันก็เราก็ไม่แน่ใจอะเนาะอันนี้ก็ไม่ได้เจอเองกับตัวนะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันก็อำนวยความสะดวกได้เนาะหรือว่าเครื่องอะไรอะที่ไว้ในบ้านเป็นแบบเครื่องขี้เกียจอะอุปกรณ์ขี้เกียจทั้งหลายอะพวกเทคโนโลยีพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวมันก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแหละเพื่อมาแก้ปัญหาความขี้เกียจให้พวกเราด้วยแหละนะครับก็กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ทำตลาดไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับกลุ่มที่หกอันนี้ค่อนข้างไกลตัวหลายๆคนเนาะถ้าเราฟังจากในเมืองกันนะนะก็คือ agriculture ก็คือการเกษตรนะครับกลุ่ม <laughs> จริงๆมันเป็นตลาดใหญ่มากเลยนะในประเทศไทยอ่ะลองนึกดูดีๆทุกภาคมีแบบชาวนาชาวสวนอะไรอย่างนี้หมดเลยเนาะคนเฮ้ยคนส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรนะแต่ว่าด้วยความที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบมีแต่คนเมืองโซเชียลมีเดียมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับแต่จริงๆพอลองออกไปที่โลกภายนอกแล้วอะเยอะมากเลยนะนี่ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่ใหญ่เหมือนกันแล้วก็ช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นตลาดที่ยอดไม่ตกเลยเพราะว่าจะสถานการณ์ไหนโควิดโคใจปิดประตูบ้านปิดรั้วอ่าเขาเรียกว่าอะไรว่า quarantine อ่าล็อกดาวน์ คนก็ต้องปลูกข้าวกินไหมก็ต้องปลูกผลไม้ปลูกผักขายไหมก็ยังต้องมีอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นของกินมันคู่กับชีวิตคนนะครับเพราะฉะนั้นตลาดกลุ่มนี้ก็เนี่ยพวกร้านปุ๋ยอะถามพี่ๆเขาดูเนาะตอนนั้นไปขอนแก่นเขาบอกว่าอ๋อพี่ไม่ได้โดนอะไรหรอกค่ะ <laughs> เพราะว่ายังไงชาวนาก็ต้องปลูกข้าวยังไงเกษตรกรก็ต้องทำสวนต่อไปในช่วงโควิดเพราะฉะนั้นสินค้ากลุ่มเกษตรก็จะขายได้เหมือนกันนะครับอ่าใครชอบกลุ่มนี้มั้งกลุ่มที่เจ็ด อันนี้อ่าเป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงเออกลุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็คือหลักๆเราก็จะนึกถึงแมวก่อนเลยใช่ไหม <laughs> น้องแมวน้องหมาเดี๋ยวนี้มีตัวอะไรเลี้ยงกันให้เต็มไปหมดเลยนกนกอะไรเยอะมากนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ก็จะอยู่คู่บ้านคู่เรือนกับ ทุกประชากรไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นกลุ่มตลาดสัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์แชมพูอาบน้ำน้องอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำตลาดได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็อ่ะนี่แหละคือเจ็ดกลุ่มตลาดนะครับ Pets เออ Pets ก็ จริงๆจะทำตลาดไหนก็ไปรอดทั้งนั้นแหละ จริงป่ะ เพราะว่าเราก็ต้องรู้ก่อนนะ ประเด็นคือเราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเนี่ย แล้วเราต้องถามก่อนว่าเรามีความรู้ที่จะไปช่วยแก้ปัญหาอะไรให้คนได้บ้าง เนี่ยในกลุ่ม เจ็ด กลุ่มธุรกิจเนี้ยที่มันเป็นตลาดแบบก็เรียกว่าอมตะเลยกันละกันเนาะ เพราะมันจะอยู่แบบคู่กับคนไปเรื่อยจนกว่าโลกจะแตกนะครับ อ่ะ ก็เห็นปะโอกาสเยอะมากเลย เออ แล้วก็ทีเนี้ยเราจะทำไงให้คนมาซื้อของกับเราหรือว่าต้องอะไรก็นี่แหละ เราอะมีความรู้เลยที่จะไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้บ้าง ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้เนี่ย แน่นอนว่าเขาก็จะซื้อสินค้าหรือว่าใช้บริการกับเรานะครับ จริงๆมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะ ทุกคนก็รู้ แต่ว่าประเด็นคือมันไม่ใช่ทุกคนที่เรียนรู้ไง <laughs> เออ เราก็เลยแบบพอมีมันเรียกว่าไงโอกาสมันอยู่รอบตัวเราบางทีคนใกล้ตัวเงี้ยมีปัญหาสุขภาพเงี้ยแต่เราไม่ได้มีความรู้เรื่องสุขภาพอ่ะเพราะฉะนั้นเราตอบเขาไม่ได้อ่ะเขาก็ต้องเอาเงินไปจ่ายให้หมอให้คนอื่นที่เขามีความรู้อ่ะจริงปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหยิบตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก็เพราะว่าธุรกิจอ่ะมันคือการแก้ปัญหาให้คนมันไม่ใช่การขายของก่อนถ้าขายของคือไม่ใช่ธุรกิจเอ๊ะยังไงขายของก็คือก็เป็นเซลล์ไง <laughs> ก็เป็นเซลล์ก็พยายามจะขายแต่ของอย่างเดียวไง แต่ว่าถ้าจะทำธุรกิจเนี่ย มันต้องคิดว่า เฮ้ย เราเอาทำสิ่งนี้ผลิตสิ่งนี้ออกมาสินค้าของเราเนี่ย มันจะไปช่วยแก้ปัญหา แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวก ช่วยตอบโจทย์อะไรให้เขาได้บ้าง ทำให้เขาอ่ามีชีวิตของเขาอะดีขึ้นไหม ทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นไหม ถ้าเราคิดแบบนี้ เราจะไปทำด้วยวิธีที่ถูกต้อง แล้วคนเขาก็สัมผัสได้นะครับ อ่า แล้วก็นี่แหละสิ่งที่สำคัญที่เราต้องเรียนรู้เลยก็คือเราก็ต้องมีความรู้ก่อน อืม ทีนี้เราเลือกตลาดไหนบ้าง ไหนมีใครฟังเจ็ดอย่างนี้แล้วมีไอเดียบ้างชอบตลาดไหน หรือรู้สึกว่าตัวเองถนัดตลาดกลุ่มไหนบ้าง ลองมาคอมเมนต์แชร์ให้ฟังหน่อยนะครับ แต่ใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวก็มาเรียนรู้ด้วยกันได้เนาะ ก็แนะนำให้ได้